สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อส่วนของบัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการเปลี่ยนชื่อจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของการตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ใต้อีเมลของเรากันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูด้านบนกันได้เลยนะครับ ที่เขียนว่าข้อมูลส่วนบุคคลกันได้เลยนะครับ ก็อยู่ประมาณแท็บที่สี่นะครับ ก็ทำการเลื่อนหากันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนกันแล้วนะครับ เราเลือกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของอยู่ในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของเอ่อชื่อของเรากันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวชื่อเก่าผมก็จะใช้จะเป็นชื่อชื่อนี้นะครับ เมื่อเราเจอในส่วนของชื่อเรากันแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกชื่อกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าชื่อของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นรูปดินสอนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังกันนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขส่วนของเอ่อชื่อและนามสกุลของเรากันนะครับ ก็ผมจะแก้ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ ก็ทำการคลิกแก้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยในส่วนของชื่อและนามสกุลของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกบันทึกด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแก้ไขชื่อในส่วนของเอ่อบัญชี Google ของเราให้ครับให้นะครับก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบอีกรอบนะครับ ที่ในในส่วนของแท็บข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบในส่วนของแท็บข้อมูลส่วนบุคคลของเรากันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของชื่อนะครับ ที่เราได้แก้ไขไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ เปลี่ยนแปลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนั้นวิธีการเปลี่ยนชื่อบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ